มาดูกันที่พิธีส่งมอบสนามฟุตบอลให้สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีนะคะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กที่มีผู้พิการทางสมองและทางปัญญาค่ะ ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาราชบุรีได้มีการส่งมอบสนามฟุตบอลขนาด แปดสิบคูณสี่สิบ เมตร พร้อมปูหญ้าหนึ่งสนาม โดยนายเจเดชสำราญศิลป์เจ้าหน้าที่บริษัท เอ็น วาย เค ไลน์ เป็นผู้ริเริ่มในการดำเนินการก่อสร้างสนามฟุตบอล โดยได้รับการสนับสนุนจากนางศรีนวลเติมศิลป์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น วาย เค ไลน์ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบในการก่อสร้าง โดยก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาเพื่อมอบให้สถานสงเคราะห์แห่งนี้ ซึ่งมีนางสาวสุรภากาสารติกุลผู้ปกครอง สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีเป็นผู้รับมอบ พร้อมกล่าวขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกทุกคนที่ให้ความกรุณาร่วมมือในการดำเนินการจัดสร้าง ซึ่งสถานสงเคราะห์นะคะจะได้นำสนามฟุตบอลแห่งนี้ไปใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมนันทนาการ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ ทั้งยังเป็นสถานที่ออกกำลังกายของผู้พิการต่อไปด้วยนอกจากนี้การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมออลสตาร์โดยการนำของคุณสมลักษณ์ณรงค์วิชัย ผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการช่องสามและดารานักแสดงสังกัดช่องสามนำทีมโดยเต๋าสมชายเข็มกลัด เกรทวรินทร์ เอ็กซ์ ไฮแจ็ค โก้นฤเบศ และเหล่าดาราอีกหลายคน พบกับทีมพม เอฟ ซี ซึ่งเป็นการแข่งขันอย่างสนุกสนาน ผลัดกันรุกผลัดกันรับท่ามกลางกองเชียร์ที่มาชมและเชียร์ดาราโปรดของตัวเองนะคะ
จ่ายบอลไปแถวสองครับ เปิดคอร์สเข้ามาครับ เปิดมาเสาไกล จังหวะครับแจ็คจักรพันธ์ สามครับเจ้าหน้าที่ทีมครับเราเปิด
ดูจากการแต่งตัว
นะครับพมขอขอบคุณน้องๆนักกีฬาขอบคุณข้าราชการทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้บริหารระดับสูงครับของไทยทีวีสีช่องสามครับขอเสียงตบมือดังครับเพื่อนเกียรติและขอบคุณท่านสมรักษ์ณรงค์วิชัยนะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการนะครับขอเสียงตบมือ